ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตคุณเลือกเอง ที่นี่เราไม่แค่พูดถึงความฝัน แต่เราจะพาคุณไปทำให้มันเป็นจริง ไม่ต้องรอใครมาบอกคุณว่าคุณทำได้ เพราะวันนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่อง ชีวิตเปลี่ยนทันทีถ้าทำสิ่งนี้ ลองถามตัวเองดู คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันวนลูปเดิม ตื่นมาก็หมดแรงทั้งที่ไม่ได้ออกแรงอะไรเลย ทำอะไรซ้ำๆไปวันๆแต่กลับรู้สึกว่างเปล่าข้างใน คุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณไม่ได้ไร้เป้าหมาย แต่คุณอาจไม่รู้ว่าควรเริ่มเปลี่ยนตรงไหนก่อน เพราะความจริงคือ ชีวิตคนเราเปลี่ยนได้ทันที ถ้าคุณกล้าทำบางอย่างที่ไม่เคยทำ ไม่ต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ ไม่ต้องเป็นคนใหม่ภายในวันเดียว แต่แค่คุณเริ่มกล้าทำสิ่งนี้ คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป บทที่หนึ่งคุณกล้ายอมรับว่าทุกอย่างในชีวิตเกิดจากเรา ฟังดูแรงใช่ไหม แต่ความจริงมันแรงกว่านั้น คนส่วนใหญ่ติดกับดักของคำว่าเพราะคนอื่น เพราะพ่อแม่ไม่เข้าใจ เพราะเจ้านายไม่ให้โอกาส เพราะแฟนไม่ support เพราะโลกมันไม่ยุติธรรม แต่คุณรู้ไหมว่าอะไรคือกับดักที่หนักที่สุด คือการยกอำนาจชีวิตของตัวเองไปไว้ในมือคนอื่น ทุกครั้งที่คุณบอกว่าฉันไม่มีทางเลือก นั่นแปลว่าคุณกำลังยอมแพ้ ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม และนั่นคือวิธีที่คนหลายล้านคนไม่เคยได้ชีวิตที่เขาต้องการเลยทั้งชีวิต แล้วถ้าคุณกล้ายอมรับล่ะ ลองพูดกับตัวเองแบบนี้ ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่แฟร์ แต่ต่อให้มันไม่แฟร์ฉันก็จะไม่ยอมเป็นเหยื่อมันอีกต่อไป การยอมรับว่าชีวิตวันนี้ คือผลจากสิ่งที่เราทำหรือปล่อยให้เกิด ไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่มันคือการดึงพลังชีวิตกลับคืนมาอยู่ในมือเราอีกครั้ง นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแบบจริงจัง เพราะเมื่อคุณกล้ายอมรับว่าฉันคุมชีวิตตัวเองได้ คุณจะไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป คุณจะกลายเป็นคนที่พร้อมเดินเกมใหม่ตั้งแต่วันนี้ บทที่สองชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีถ้าคุณกล้าทำสิ่งที่กลัวที่สุด คุณกลัวอะไร กลัวล้มเหลว กลัวถูกปฏิเสธ กลัวเริ่มต้นใหม่คนเดียว หรือจริงๆแล้ว กลัวไม่มีใครเห็นคุณค่า ฟังนะ ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตได้เลยถ้ายังเอาแต่หลบในมุมที่ปลอดภัย เพราะความกลัว ไม่เคยหายไปจากชีวิตใคร แม้แต่คนที่ดูเข้มแข็งที่สุด พวกเขาแค่ยอมเดินเข้าไปในมันก่อนที่มันจะกัดเขาตายทั้งเป็น สิ่งที่คุณกลัวที่สุด มักเป็นสิ่งที่คุณควรทำที่สุด มันไม่ใช่เพราะคุณต้องทรมาน แต่มันเป็นเพราะสิ่งที่อยู่หลังความกลัว คืออิสรภาพ กลัวพูดในที่ประชุม แต่จริง ๆ นั่นคือโอกาสให้คนเห็นศักยภาพ กลัวเลิกกับคนที่ไม่เห็นค่า แต่จริง ๆ นั่นคือการเริ่มต้นรักตัวเอง กลัวลาออกจากงานแย่ๆ แต่จริง ๆ นั่นคือการเปิดประตูสู่ชีวิตที่คุณอยากมี ความกลัวไม่เคยหาย แต่คนที่กล้าทำทั้งที่ยังกลัว ต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้จริง ไม่ต้องกล้าทั้งชีวิตแค่กล้าตอนนี้ก็พอ คุณไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ทั้งชีวิตในพริบตา แค่กล้าลงมือทำหนึ่งอย่างที่เคยกลัวที่สุด แค่ครั้งเดียว มันจะเปลี่ยนทิศทางของชีวิตคุณไปตลอดกาล เพราะตอนที่คุณเอาชนะตัวเองได้สักครั้งหนึ่ง คุณจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมอีก เยี่ยมครับต่อไปคือเนื้อหาตอนที่สาม เลิกขออนุญาตใช้ชีวิต นี่คืออีกจุดเปลี่ยนที่ลึกและทรงพลังเพราะคนมากมาย ยืนรอทั้งชีวิตโดยไม่รู้ตัว บทที่สามเลิกขออนุญาตใช้ชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมว่า แม้คุณจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ลึกๆกลับยังกลัวสายตาคนอื่น คุณอยากเริ่มธุรกิจอยากเปลี่ยนเส้นทางอยากรักตัวเอง แต่คุณก็ยังรอ รอให้พ่อแม่เข้าใจ รอให้แฟนอนุมัติ รอให้คนรอบข้างเห็นด้วย หรือรอให้ใครสักคนบอกว่าคุณทำได้ แต่ในโลกจริง ไม่มีใครมีหน้าที่ให้คุณใช้ชีวิตนอกจากตัวคุณเอง เพราะการขออนุญาตเป็นตัวเองคือกับดักของชีวิต ถ้าคุณยังรอใครสักคน อนุญาตให้คุณเป็นในสิ่งที่อยากเป็น คุณจะติดอยู่ตรงนั้นไปตลอดชีวิต คนที่รอคำชมจะไม่กล้าทำอะไรใหม่ คนที่รอให้ใครมาผลักจะไม่มีวันเริ่มเอง คนที่รอให้คนอื่นเข้าใจ จะไม่ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงเลย ชีวิตไม่ใช่ห้องเรียนที่คุณต้องขอครูเข้าห้องน้ำ ชีวิตคือของคุณ คุณมีสิทธิ์เลือกเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นตั้งแต่วันนี้ จุดเปลี่ยนที่แท้จริง เริ่มใช้ชีวิตโดยไม่รอใคร เมื่อคุณเลิกขออนุญาต คุณจะเริ่มใช้ชีวิตแบบไม่ต้องถูกต้องสำหรับทุกคน แต่จะถูกต้องสำหรับตัวคุณเอง และนั่นแหละคือช่วงเวลาที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยนจริง บทที่สี่ หยุดวิ่งแล้วหันกลับมาเผชิญหน้า หลายคนบอกว่าตัวเองกำลังพยายาม แต่ในความเป็นจริง เขากำลังพยายามหนีมากกว่าพยายามแก้ หนีอดีตที่เจ็บ หนีคนที่ทำร้าย หนีความผิดที่ยังไม่ให้อภัยตัวเอง อันนี้ความรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ แต่ต่อให้คุณวิ่งเร็วแค่ไหน คุณไม่มีวันหนีเงาของตัวเองพ้น หนีได้เท่ากับรอดแต่ไม่รอดเท่ากับ เปลี่ยน ฟังให้ดี คนที่เปลี่ยนชีวิตได้ไม่ใช่คนที่หนีเก่ง แต่คือคนที่กล้ายืนหยัดและหันหน้าเผชิญกับสิ่งที่กลัว กล้าดูแผลเก่าแล้วยอมรับมัน กล้ามองอดีตตรงๆแล้วบอกว่าฉันจะไม่ยอมให้มันลากฉันอีก กล้ารับผิดชอบแม้สิ่งนั้นจะเคยทำให้คุณเจ็บปวดที่สุด ไม่มีใครรอดพ้นจากความเจ็บหรอก แต่คนที่หยุดวิ่ง คือคนที่เปลี่ยนความเจ็บเป็นพลัง และใช้มันเป็นเชื้อไฟในการสร้างชีวิตใหม่ ความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การเผชิญกับโลก แต่คือการเผชิญกับตัวเองในกระจก คนส่วนใหญ่กล้าต่อสู้กับคนอื่น แต่ไม่กล้าต่อสู้กับความจริงในใจตัวเอง และถ้าคุณเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่กล้ายืนอยู่กับตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่โลกทำอะไรไม่ได้อีกต่อไป บทที่ ห้า เลือกเส้นทางไม่ใช่แค่เพื่อรอดแต่เพื่อมีชีวิต ในโลกที่โหดร้าย หลายคนแค่อยากรอดไปวันๆ ตื่นเช้าไปทำงานที่ไม่รัก อยู่กับคนที่ไม่เข้าใจ ฝืนตัวเองในชีวิตที่ไม่มีใครอยากได้ แต่นั่นไม่ใช่ชีวิต นั่นคือการอยู่รอดแบบหมดไฟ ชีวิตที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การมีลมหายใจ แต่คือการรู้ว่าทุกลมหายใจมีความหมาย คุณไม่ต้องเดินตามทางที่ใครขีดไว้ สังคมจะบอกคุณว่า คุณต้องเรียนแบบนี้ ทำงานแบบนี้ แต่งงานแบบนี้ มีชีวิตที่ถูกต้องตามสูตรที่เขาวาง แต่ความจริงคือ ไม่มีสูตรไหนที่แม่นยำไปกว่าหัวใจของคุณเอง ถ้าคุณต้องฝืนยิ้มในชีวิตที่ตัวเองไม่ได้เลือก ถึงจะดูรอด แต่นั่นไม่ใช่การใช้ชีวิต และสุดท้ายคุณจะรู้สึกว่างเปล่า แม้จะมีทุกอย่างที่โลกบอกว่าเพียบพร้อมแล้วก็ตาม ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที เมื่อคุณไม่ยอมรอดแค่เพื่ออยู่ แต่ยอมลุกขึ้นเพื่อใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แม้มันจะเหนื่อยกว่า แม้มันจะเสี่ยงกว่า แต่คุณจะรู้ว่าทุกย่างก้าวมันมีค่ากว่าเดิมหลายเท่า ต่อจากนี้ไป ขอให้คุณ กล้ายอมรับว่าคุณคือเจ้าของชีวิตตัวเอง กล้าทำในสิ่งที่เคยกลัวที่สุดอเลิกขออนุญาตใช้ชีวิต หันกลับมาเผชิญหน้า และเดินบนเส้นทางที่คุณเลือกเองอย่างมีศักดิ์ศรี ขอบคุณจากใจนะครับ ที่คุณฟังมาจนถึงตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างในชีวิต แต่ผมรู้ว่า คนเราจะไม่มานั่งฟังอะไรแบบนี้ถ้าในใจไม่เคยเจ็บหรือกำลังสู้กับอะไรบางอย่างอยู่จริง ผมแค่อยากบอกว่า คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้แย่ คุณแค่กำลังโตในทางที่โลกอาจยังไม่เข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณไม่จำเป็นต้องรีบมีคำตอบทุกอย่าง แค่คุณไม่ยอมแพ้กับตัวเอง แค่นั้นก็วิเศษมากแล้ว เพราะคนที่กล้าหยุดฟังเสียงคนอื่นแล้วหันมาฟังหัวใจตัวเอง คือคนที่เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ และถ้าคลิปนี้ได้จุดไฟบางอย่างในใจคุณ ผมดีใจมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องชีวิตคุณเลือกเองคนเขียนบท เพื่อเป็นเพื่อนร่วมทางกันต่อ ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะเติบโตไปด้วยกัน ดูคลิปนี้จบแล้ว ขอให้คุณกลับไปใช้ชีวิตแบบไม่ขออนุญาตใคร และเดินไปในเส้นทางที่หัวใจคุณเลือกด้วยตัวเอง ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ